สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคนเขาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution 3 มาต่อกันครับผมต่อจาก part ที่แล้วที่เราเล่นเป็นโซฟี่ไปเพราะงั้น part นี้เราจะมาเล่น ultraman Leo กันครับผมเช่นเดิมก็จะมีการเปลี่ยนแปลง skill เล็กๆน้อยๆนะทุกคน แต่ผมจะไปเซตอยู่ในอันที่3ดีกว่า อันที่2เราเซตมาเยอะมากแล้ว มาเปลี่ยนเป็นอันที่3บ้าง อันนี้คืออะไรเอ่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้คืออะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะ เพราะงั้นเดี๋ยวลองปิดดูก่อน เอานี้ไปดีกว่าแล้วก็ skill อันนี้ก็คือ อันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะไม่ได้แย่ แต่ดู skill ทั้งหลายทั้งแหล่นี้แล้วอ่ะ รู้สึกเหมือนว่า มันจะ เป็นเกรด C เกรด E เกรด D ซึ่งมันดูเป็นเกรดต่ำหมดเลย ผมว่ามันน่าจะไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ เราต้องมี skill ที่มันแรงๆสักหนึ่งอัน ผมว่า A เนี่ยดูเหมาะสุดละ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้น่าจะ Leo Kick S อันนี้น่าจะเอาไว้ combo กับอัสตาแน่เลย ผมว่าน่าจะใช่ละ น่าจะใช่อันนี้เอาไว้ combo กับอัสตาและก็อันนี้เป็น Leo Kick อีกอันหนึ่งที่เหลือไม่แน่ใจคืออันอะไรไม่รู้ ซึ่ง เอาไว้หน้างานแล้วกันว่ามันคืออะไรแต่ว่า combo กับอัสตานี่เราเห็นมาเยอะแล้วเพราะงั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยแล้วกัน อันนี้หรือเปล่า Leo Kick เนี่ย โอเคเอาอันนี้ดีกว่า <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา โคตรจะมั่วเลยทุกคน โอเค ประมาณนี้เซตที่เราจะใช้นะครับผมคือประมาณนี้แหละ เอาลองไปเล่นดูได้ ถ้า work ไม่ work ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคน โอเค
ウルトラマンファイティング。
เคทุกคน ไปเริ่มกันเลย let's go เอ้ย โอ้เปิดมาก็เลดคิงเลยเหรอ เจ้า ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่สู้ในป่าแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ อึดอัดนิดหน่อยอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบสู้ในป่าด้วยประเด็นคือไม่ค่อยถูกกับป่าด้วยนะ ปิ้ว มาดิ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  มาดิ เอาดิเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใช่มันเตะขัดขาป่ะ อะไรฮะอะไรอะไรทำอะไรไปสวน กระโดดควบ อื้ออุ้ยโคตรแรงเลย อื้อ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อท่านี้เอง ฉีดอุ้ยแรงอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยแรงอยู่นะ ปิ้ว มันหลบได้ปะ ผมเองก็ไม่ค่อยชอบเลดคิงเลยนะตั้งแต่ตาที่แล้วละที่เล่นเป็นไดนามิราเคิลอ่ะ พอมาเจอเลดคิงนี้รู้สึกแบบ หงุดหงิดทีไรที่ได้เจอหน้ามันทุกทีเลย ขออนุญาตเผด็จศึกเลยละกัน อันนี้คืออะไร เฮ้ยผ่าอ๋อโอเคมันคือท่าผ่า โอเค เกตละ เอาดิ เฮ้ยชอบท่าเนี่ย ถ้ายิงสูงอะ โอ้ โอ้ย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 เฮ้ยมันเล่นเราแล้วมันเล่นเราแน่เลยโอ้ยโอ้ย ที่แม่งมันอะไรกับขากูมาเยอะแยะวะโอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนกายภาพกันไม่ได้ด้วย เฮ้ย เอื้อเฮ้ยเบาอยู่เบาอยู่เบาอยู่ มาดิ เอาทำอะไรทำอะไรกระตุกแล้วฮะ มึนมึนมึนกันทั้งแถบเลโอคิก อ๋อนี่คือเลโอคิกโอเค โอเคโอเคทุกคน X คือเลโอคิก จริงๆไม่ค่อยอยากได้เลโอคิกนะเลโอคิกนี่เห็นมาบ่อยแล้ว จริงๆแล้วอยากได้แบบท่าอื่นมากกว่าน่าจะเอาอัสตามานะแต่ผมว่าถ้า combo กับอัสตามามันจะแรง มันจะแรงแบบกลัวว่ามันแรงทีเดียวแล้วก็ตายอ่ะ ผมกลัวว่าตานี้อาจจะไม่มันไง เอาดิวัยรุ่น ยืนนิ่งทำหอกโอ๊ยขอโทษครับ อืออือ อือเตะเตะเตะ สวยจัด เอาดิ อะไรอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้า อือ อืม ไม่เน้นท่าทางเยอะเน้นหนักหน่วงเน้นความแรงพอ อ๋อท่านี้ อ๋อโอเค เฮ้ย ไม่ได้แย่ทุกคนออกจะดีเลยด้วยซ้ำ เอ้ยปาด เอ้ย โอ้ยกระโดดควบโอ้ยจับไม่ได้ จับโดนแล้วโอเค เฮ้ยอย่า รอจังหวะนี้มานานแล้ว แรงอยู่นะแรงอยู่ มาดิฮะมาดิโอ้ยเอ้ยไปท้ามันเยอะ เอ้ยทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ มาดิเอาดิโอ้ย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 ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ จับพลิกคว่ำ โคตรจุกเลยโดนแบบนี้เฮ้ยจ้ายืนนิ่งทำหอกอะไรครับพี่ ผ่าครึ่ง กว่าจะได้ท่าแต่ละท่ามานี่คือ ต้องลำบากลำบนโดนเคี่ยนตีขนาดไหนเนี่ย โอ้โห มาอีกแล้วฮะ โกลเกอร์ บิชอป ก็ดีเหมือนกันมันค่อนข้างจะตึงมืออยู่เจอเนี่ย โอ๊ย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 ขอโทษครับขอโทษครับพี่โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยมันค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่นะไอเนี่ย เตะขัดขาทีนึง ไอ้ โอ๊ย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 มันแรงอยู่นะ ใช้ได้เลย ใส่ศอก โอ๊ยเฮ้ยมันรู้เหลี่ยมแล้วว่ะ โอเคไม่กันก็แล้วไป เลโอคิก แรงทุกคนแรงอยู่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ๊ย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  ไว้ใส่ศอกนี่แรงอยู่นะเนี่ย สับเตะ โอเคโคตรสวย เอาน้ำจิ้มไปกินก่อนปิ้ว โอเคใช้ได้ฮะ สับ ใส่ศอก โดด เตะอัดหลัง เลโอคิก ท่านี้ต้องมาแล้ว ปิดเกม ไม่ปิดว่ะ มาเสียโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับโอ้ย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  จะทำอะไร จะทำอะไรเอ้ยมันหลบได้ด้วยเฮ้ยเวลามันแดดนี่มันแดดเร็วนะทุกคน ไอตัวเนี่ย โอ้ยมันกันว่ะ อะไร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 ฮะ ซับ ตัวแตก ผมชอบนะท่าตอนจบของเลโอ ฮ่า เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะ ร้อยวันพันปีไม่ค่อยได้โผล่มา นานๆทีจะได้โผล่มากับเขาบ้างเหรอเนี่ยโอ้โหเป็นบุญตาจริงๆสุดยอด มาฮะ ชอบจัดเลยเจอเงี้ย โคตรชอบเลยสีฟ้ากับสีน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่ดิ สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยได้เจอกันเนี่ยมันเป็นของคู่กันของคู่บารมีที่แบบโอ้โหเห็นแล้วฟินตาสุดๆ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเอ้ย เอ้ยอะไรจะเสกดาบมาเหรอฮะ ชาร์จพลัง เอานี่ไปกินก่อน โอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยแรงอยู่แรงอยู่ เอากันได้เหรอโอ้ยโอ้ยเอ้ยเราก็กันได้อะน้อง อะไร โอ้ยโอ้ย พลิกคว่ำ กระโดดควบ ซับ เอาดิฮะเอาดิเอาดิเอาดิ มีเวลาเหลือเฟือ มีเวลาเหลือเฟือ เหลือเฟือ โคตรเหลือเฟือเลย ซับไม่โดน กระแทกทีนึง เข้ามาในระยะเอ้ยไม่โดนเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปไป ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย สับอีกทีหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่สับดินี่มัน ตีนคู่โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันเริ่มเอาจริงว่ะ เห็นมันนิ่งๆอย่างนี้แต่มันนิ่งเงียบอ่ะ เก่งเหรอเราอ่ะเก่งเหรอ ปิดฉากเลยละกันเลโอคิก สวยจัด น่าจะถึงตัวสุดท้ายละ มาละ คู่ปรับคู่บารมี คู่กันตลอดกาล เอาดิฮะมาดิ โอ้ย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 มันโอ้ย มันเอาเรื่องอยู่นะไอเนี่ย เฮ้ยมันเข้าใกล้ระยะมันไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยสับนิดหนึ่ง น่าจะตึงมืออยู่ไอตัวเนี้ย ปิ้ว ปิ้วยิงจากระยะไกลอย่างเดียว ตลกดีอะท่าเนี่ย ควบโอ้ยไม่โดน เฮ้ยเล่นของสูงเหรอเอาตะขอมาเล่นเนี่ย โอ้ยโอ้ยแลกกันไปหน่อย ซับซับซับ ผมเนี่ย ลูกศิษย์เซเว่นเลยนะบอกให้ เฮ้ยแต่มันควรน่ายกย่องหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็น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 เชื่อเดี๋ยวเกียร์แดงเต็มนี่มันยุ่งขึ้นมาเลยนะโอ้ย ควบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่มันการเก่งอ่ะ ซับ โอ้ยกระโดดควบไม่โดน เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ซับ โคตรสวย กันได้ครับน้อง กันได้เอ้ย อะไรจะทำอะไรจะทำอะไร เลโอคิก ปิดฉากเลยละกันเอานี้ไปก่อน ซับ โอเค โอ้ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันหลบเอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยว เอ้ยเชี่ยขอโทษ อยู่ดีๆเข้าไปยืนใกล้แม่งเฉยเลยอะ สาธุขอร้องกันให้ได้ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันเบาหรือมันแรงอะไม่ได้สังเกตฮะ ช่างมันเถอะ แต่วาระสุดท้ายของแก มันมาถึงแล้ว โอ้นี่ไปกิน อย่า โคตรเท่ ปิดเกมเลยละกันเลโอคิก โคตรเท่ เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะเนี่ย ในเกมเนี่ยที่แบบ เท่ที่สุดอะ คือจะบอกว่าทีก้าเดน่าไกอาเท่ก็ได้แต่ในยุคโชวะเนี่ยผมยกให้ตัวนี้เลย คือ เขาเก่งจริงนะทุกคน แต่กว่าจะมาเก่งได้ก็ จมส้นตีนมาหลายตีนอยู่ <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้แต่เพียงเท่านี้เลยละกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกด like กดแชร์กด subscribe นะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรก็รอติดตามกันต่อไปได้บ๊ายบาย